ครับพี่น้องมานี่คนภูคำ เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่ามาเนี่ย ในอาหารนี่พี่น้อง ในสองตัว อันนี้ทองขาวอันนี้พุกพุกไงเนี่ย มันนี่ว่าฉีดอบสู้กิน ถ้ากินสวยน้ำกันนะพี่น้องนะอบหม้อไฟฟ้าล่ะ นะครับเด้อเดี๋ยวขอขอตัวเฮ็ดอันหนูก่อนนะครับเด้อ อู้มัน
มันระยะประมาณนี่นะบอกมันตะมันแต่
ไปอาบน้ำนะ ว่ามันสิ มีลูกว่ามี
มีไหนก็บ่คือว่าหนูผู
แม่
ครับมันแมงแต่มันแมงแต่มัน
นี่ครับนี่
แสดงว่ามันโทรหาอัน เดี๋ยวเฮาแล้วล่ะ อยากมาลงเนี่ยมันปัญหามันอยู่ที่ซุ่มให้ เจ้ามือเจ้าเบิดตัว เงินบ่
โอ้ยมันคัก
อืม จะเสียบครับวะ
เวิร์ดทอน
จังได้กินก็สิเสียบ
โอ้พ่อใหญ่ดีดโทรเข้ามา
โอ้ยบอกว่าการหนักเลยนะ
ฮะ
พวกเขาพ้นท้องนะ
เออได้ยินว่าส่งเขาพ้นทอง
ผู้ใด
พ่อใหญ่เป่า
เอ้า หมดแล้ว
บ่รับเพิ่นติ รองบัณฑิต
ก็ยังเมา
นี่เว่านี่เว่าร้านค้านะครับเนี่ย
เมาโคเจเล
อืมอ๋อคือแล้วขี่รถที่ดีเป็นบ่ ตอนนี้ขี่รถอยู่
นี่แหละเขาไปเช่ากินเรา
ทองขาว
แบบนั้นสองมือละ มันสองมือว่ามันเกินหนึ่งดอก
อาบอาบเป็นหยังปานอึดอยากน้ำ
อาปกตินี่ยังบ่มีผ่าเปลี่ยนที่โลตัว อ่าอยู่หน้ารถพิกอัพ
เอ้ยเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนี่ ตัวใหญ่มันเต็มท้องโพดแล้วโพดแล้ว มาเด้อบาทเนี่ย โอ้ย เหลืองอุ้ยหุยเลย เดี๋ยวปีนอีกเช็คทาง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย กรอบๆด้วยเนี่ย ฟังเสียง อันนี้หนูทองขาว อันนี้หนูพุกอันนี้หนูทองขาวพี่น้องเด้อ ว่า ใจใหญ่มันกำลังตำมาคงกินน้ำกันแซ่บๆมันนี่ มาเด้อพี่น้องนะเนี่ยผลผลิตจากอันเกี่ยวข้าว มาตำบักหุ่งน้ำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยบาท
หมูกับอบหนู
นี่
ย่างหนู นี่ฮะ
บ่แซ่บมาแต่ไสนะเจ้าของร้านอาหารมาเอง ตำหงกับอันอบหนูพี่น้องนี่อบหนู อันนั้นผู้ซีม
หน้าโหด
เหมือนโจรไปหน่อยแต่ใจดี
ขนาดอันขับรถเกี่ยวเข่าอยู่ได้พี่น้องเนี่ยเพิ่นได้กิน <laughs> โตนลงจากรถ หาพี่น้องถ้ากินน้ำกันแซ่บๆ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบาดนี่
ครับ
คนดีพอเอาไปผัดกบชู ไม่หน่อยกิน เอาเคียงอย่างแน่ นี่ประโยชน์
นี่ได้พริกไทยเนาะไทยอ่อนเนาะ
พริกไทย
โอ้พี่ชายอ่อนหาอยากยัง
อยู่ อยู่โลตัสมีอยู่แต่เรา
บอก
ไปทีไปผู้เดียวละเมื่อหนาเพิ่นก็สิบ่ได้ไป
ใช่ มีโอกาสก็ไปน้ำกันละ หน่อยไม่ยากก็ดอดอก
โอ้คือมันบ่ยาก บ่ยากมันยากยาก โอ้ตอนนั้นโอ้จะมันสบาย เห็นว่ามากินข้าวอยู่นี่เพิ่นบอกมา เดี๋ยวเจ้าเอ้ยก็บ่กินแซ่บบ่ได้กินแซ่บ
เฮ็ดให้มันยากมันยาก แซ่บคักแซ่บคัก
โอ้
โอ้โห
โอ้วางเด้อวางเด้อ
แป้งเกินไปแล้ว
บอกนะ
บ่มันยาก ไปเลย ตำหัวพาน เผ็ดต้มทำนี่แหละพอดี
บ่สมบูรณ์หมดอ่ะ
เอาคลิปนี้ไว้ซิมนี่ก่อนนะพี่น้องนะ